สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านสู่รายการรสนิยมผ้าโบราณนะคะในซีซั่น3ตอนที่8ค่ะวันนี้เราพาท่านมาจังหวัดเชียงใหม่นะคะมาแบบโปรไฟไหม้มากเลยเขามีงานเปิดคอลเลกชันใหม่นะคะของพิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนานะคะคือจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอนุสาวรีย์สามกษัตริย์พอดีเลยนะคะมีงานอะไรเดี๋ยวเข้ามาชมพร้อมกันเลยนะคะ งานนี้นะคะจัดขึ้นที่พิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนาใช่ไหมคะจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็ศาสตราจารย์กันภูมิพัฒน์นะคะและก็เทศบาลจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยร่วมมือกันจัดงานนี้ขึ้นมานะคะเราก็ได้รับเกียรติเชิญมาในพิธีเปิดพอดีเลยนะคะ อาจารย์กันก็เป็นผู้นำเรื่องของการบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของผ้ากลุ่มไทยยวน อุตรดิตถ์ใช่ไหมคะก็มีลับแลท่าปลานะคะอำเภอตรอนใช่ไหมคะน้ำอ่างนะคะตลอดจนถึงน้ำป่าฟากท่าแล้วก็มีของคูบัวราชบุรีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังอาจารย์กันบรรยายกันดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้างเอาแบบน้ำจิ้มค่ะ
อันนี้คือน่าจะเป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกของลับแล นะครับในอันนี้รุ่นแรกเลย ส่วนนั้นจะเป็นรุ่นที่สองนะครับ ลับแลเนี่ยเป็นอีกอันหนึ่งเป็นที่หนึ่งที่น่าตื่นเต้นดีเนาะผมชอบนะเพราะว่ามันมี วิวัฒนาการมีพัฒนาการแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบค่อนข้างเยอะนะครับนะก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะเป็นท่าปลาเมื่อกี้ที่ผมพูดนะครับก็จะเป็นส่วนผสมคล้ายๆกับฟากท่าห้องนู้นเช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นลับแล นะครับทองแสนขันจนกระทั่งสุดท้ายนี่มาสีเขียวเนี่ยก็คือน้ำอ่าง นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะให้เห็นความหลากหลายในกลุ่มนี้มากพอสมควรนะครับมันก็เป็นอะไรที่มันสนุกนะครับ ก็เดี๋ยวเชิญชมดูแล้วก็สองตู้ข้างหน้านี่ก็จะเป็นซิ่นที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งซิ่นที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็จะเห็นอยู่ตามที่ต่างๆอย่างผืนสีแดงเนี่ย นะครับเรียกว่าซิ่นรับแรง ไม่ใช่รับแลนะครับรับแรงมีงองูด้วย นะครับซึ่งซิ่นอันนี้ก็จะคล้ายกับซิ่นที่ปรากฏที่เมืองน่านเมืองน่านก็ยังใช้อยู่จะเรียกว่าซิ่นเชียงแสน นะครับ ก็จะโผล่อยู่ตามที่ต่างๆหรืออย่างเส้นมุกนะครับหรือก็สิ้นลายเขียวผืนด้านหลังเนี่ยนะครับก็ไปดูห้องนู้นก็จะมีเช่นเดียวกันที่คูบัวเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างสนุกครับในกลุ่มนี้แล้วก็มีวิวัฒนาการในกลุ่มของตัวเองค่อนข้างเยอะ อย่างสีเขียวที่เห็นนั่นที่เป็นสีเขียวนั่นนะครับบางอันก็จะเป็นบอกว่าอุ้ยทำไมอาจารย์เป็นไหมพรมเป็นไหมพรมจริงครับเป็นไหมพรมซึ่งน่าจะอยู่ในช่วงรัชกาลที่7ละนะครับไหมพรมอันนี้เป็นวูนะครับไม่ใช่ไหมพรมที่เรามาขายในปัจจุบัน ไหมพรมอันนี้เป็นวูนะครับไม่ใช่ไหมพรมธรรมดานะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นอะไรที่เป็นค่อนข้างหนาและก็สวย และถือว่ามีวิวัฒนาการอันนี้คุณป้อมนะครับสบันงานะครับและคุณอุ้มนะครับคุณป้อมก็เอาผ้ามาเทศกาลร่วมกัน ในสามตู้นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เรียงไว้ดู จำไม่ได้เลย <laughs> กูยึด <laughs> จำไม่ได้กูยึด
บอกเลยนะคะว่าใครไม่มานี่ถือว่าพลาดมากเลยนะคะ กลุ่มนี้ก็จะมีแบบลูกเล่นเยอะแยะแพรวๆนะคะบอกหูจกกันตาบอดเลยนะคะ อยากให้ทุกท่านเนี่ยมารับชมจริงๆ โดยเฉพาะกลุ่มของน้ำบาดฟากท่านะคะ แล้วก็กลุ่มของครูบัวราชบุรีนี่ถือว่า น้ำลายน้ำหมากไหลกันเลยล่ะค่ะ และในขณะเดียวกันดิฉันก็คิดว่าดิฉันคงจะได้ลายผ้าอีกเยอะแยะเลยนะคะ เอาไว้แบบว่ารีเมคทำกันออกมาใหม่นะคะ ใครชอบผ้าโบราณผ้าเก่าสะสมเนี่ย สมควรจะมาดูเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ และที่พลาดไม่ได้เลยคืออะไรคะ มีเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องเขินด้วย อาจารย์กันก็พาบรรยายเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังอาจารย์กันบรรยายกันแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคะ
อย่างซ้ายสุดด้านนี้นะครับก็จะเป็นที่เราเรียกว่าเครื่องเขินนี่แหละครับเพราะว่าเป็นชาวเขินทำนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราก็เรียกว่าเครื่องฮักเครื่องหาง ส่วนด้านนี้ก็จะให้เห็นนะครับก็จะมีพวกขันซี่นะครับขันซี่นี่ก็เป็นอะไรอีกอันหนึ่งที่สวยนะครับลงตัวมากเลยนะครับ ด้านล่างนั้นแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าบุงนะครับบุงใส่ธัญพืชนะครับด้านหลังเป็นรูปจิตรกรรมฝาผนังวัดภูมินทร์นะครับส่วนที่เหลือก็ไปดูมีบางอันนะครับที่ผมรักมากก็คือ ทำจากกาบหมากหนึ่งใบนะครับเดี๋ยวมาดูอันนี้จันจิ๊บมาดูนี่หน่อยนี่อยากให้ดูอันนี้ ฮัลโหลฮัลโหลอันนี้ครับ อันนี้ทำจากกาบหมากหนึ่งใบซึ่งน่ารักมากเลยอันนี้เป็นภูมิปัญญาของล้านนาโดยตรงนะครับที่เราทำน้ำทุ่งนะครับปัจจุบันนี้อาจจะไม่รู้จักกันแล้วก็อย่างเช่นซองเตียนนะครับซองที่ไว้ใส่เทียน เอาไปวัดนะครับเพราะว่าพอ คนโบราณนี่เขาไหว้พระเนี่ย เขาจะมีที่กลางเผาเทียน เขาไม่ได้ใช้เทียนอย่างปัจจุบันนะครับเขาเป็นก๊าซเผาเทียนมันก็จะวางแล้วมันก็จะเป็นขี้ผึ้งสายๆครับแล้วมันก็จะจุดลงมา ก็เรียกว่าจุดเผาเทียนนะครับ
อยากให้ทุกท่านนะคะมาชมพิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนามากเลยนะคะซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงกันข้ามอนุสาวรีย์สามกษัตริย์เองค่ะอยากบอกเลยนะคะว่ามันเด็ดทุกผืนมากเลยเอามาให้ชมนี่แบบไฮไลท์เท่านั้นนะคะแล้วก็อนุญาตถ่ายรูปได้ด้วยนะคะยังไงก็ประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านมาร่วมงานนะคะนิทรรศการนี้จัดเป็นปีเลยค่ะมาเดือนไหนก็ได้เจอนะคะสำหรับวันนี้ลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ